เกิดอะไรขึ้นคะทุกคนล่าสุดค่ะ บุคลากรศิลปินวงสาวน้อยลำเพลินโชว์โดนขู่ฆ่า ขู่ทำร้ายร่างกายค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องสาวเนย Esarn kabkhao คือเรื่องนี้ไม่พูดไม่ได้นะคะ หลังจากที่ได้ไปเห็นมาต้องบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ช็อกมากๆ กับทาง FC บางรายที่รักศิลปินเกินไปที่แบบว่าเกินหน้าเกินตาทุกคนเลยมันเป็นอะไรที่อันตรายมากๆเลย พอสาวนุ้ยได้ไปเห็นมานะคะก็ต้องยอมรับเลยว่าเรื่องนี้เนี่ยอันตรายถ้าถึงเวลานั้นจริงๆอ่ะถ้ามันเกิดที่ขึ้นจริงๆไม่ใช่แค่การขู่อ่ะทุกคนมันจะเป็นอย่างไรนะคะ ซึ่งวันนี้เราก็จะมานำเสนอให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกัน เรื่องราวเรื่องนี้นะคะเป็นทางบุคลากรท่านหนึ่งของวงสาวน้อยลำเพลินโชว์นะคะ นั่นก็คือคุณครูเก่งค่ะ ได้มีการออกมาโพสต์ไว้ในช่วงเย็นๆค่ำๆนะคะของวันที่ 2 พฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะ ซึ่งตนนั้นก็เป็นบุคคลที่สนิทสนมกับน้องฮักแพงวรัญญาภรณ์นะคะ ทุกคนเรื่องราวเรื่องนี้มันเป็นยังไงนะคะ จากที่สาวเนยได้มีการไปตามดูมานะคะ คือมันเกิดขึ้นก่อนจากที่ทางเพจหนึ่งนะคะ ได้มีการเอาเรื่องราวเรื่องนี้มาลงค่ะ นั่นก็คือเพจเกาะติดหมอลำดัง ได้มีการมาโพสต์ข่าวเรื่องราวเรื่องนี้ เริ่มต้นมันเกิดจากมีบุคคลท่านหนึ่งนะคะที่ใช้ Facebook นะคะ ได้มีการเข้ามาคอมเมนต์ภายใต้โพสต์ของทางคุณครูเก่งคณัสนันสมไพรนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ดูแลแล้วก็ใกล้ชิดน้องฮักแพงเหมือนที่พูดไว้ ได้มีการมาคอมเมนต์บอกว่าครูทำไมไม่อยู่ส่วนครูมาถ่ายรูปคู่กับน้องฮักแพง เบิ่งแล้วไม่เหมาะสม คนมันแบบว่าคนละวัยแล้วนะคะ ไม่สวยงามโปรดพิจารณาด้วย ครูต้องอยู่ส่วนครูถึงจะถูกต้องคอยแนะนำเท่านั้น ไม่ใช่มาฟ้อนคู่กับนักร้องมันไม่ถูกต้องแล้วมันขัดตา FC ค่ะทุกคนคือบอกว่าไม่ให้คุณครูเก่งนะมาแบบว่าร้องรำคู่กับน้องฮักแพงมันดูขัดหูขัดตา ทางครูเก่งก็ได้มีการเข้าไปตอบกับคอมเมนต์นี้นะคะ บอกว่าฉันเป็นครู ฉันเป็นนักร้อง ฉันเป็นศิลปิน ฉันเป็นแดนเซอร์ ฉันเป็นคนดูแล ฉันเป็นพี่ชาย ฉันเป็นตุ๊ด ฉันคอยแนะนำไม่เหมาะสมตรงไหน ส่วนเจ้าเป็นไผนะคะ บอกว่าชื่อตาไทยแต่ใจเขมรกลับบ้านเกิดไปรำคาญนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ทางคอมเมนต์นี้ก็เดือดขึ้นมาทันทีนะทุกคนแบบว่าโอ้โหโมโหโอ้โหมาว่าฉันได้จังใดประมาณนี้นะคะ ก็เลยเข้ามาตอบกับคอมเมนต์บอกว่า เก่งเหมือนชื่อหน่อย 555 มึงมากทมเดี๋ยวจะจัดให้ 555 กูเอาตายหรือพิการแล้วแต่ปากมึง เป็นการข่มขู่นะคะ จะเอาถึงตายเลยนะคะ หรือขั้นพิการเลย เป็นประเด็นที่แบบว่ามันไม่น่าเกิดขึ้นเพียงแค่ถ่ายรูปคู่กับศิลปิน แล้วก็ฟ้อนรำคู่กัน นั่นก็คือน้องฮักแพงวรัญญาภรณ์ค่ะ ซึ่งทางด้านโพสต์ต้นฉบับของทางคุณครูเก่งนะคะ ก็ได้มีการมาโพสต์ไว้บอกว่า คอมเมนต์แบบนี้เข้าข่ายข่มขู่ไหมครับ มีสติในการเม้นเด้อบ่ได้อยากกินกระเช้าแบน ฉันใช้ชีวิตเรียนจบอยู่กทมครึ่งชีวิต ฉันรู้จักคนเยอะ มาติล่ะ ตามราวี ทั้งช่องพ่อเติง ช่องน้องฮักแพง และไลฟ์สด ล่าสุดตามมาหน้าเฟซพี่เก่ง แต่ละวันเปลี่ยนแต่ account มาไม่เห็นหรือไม่เหนื่อยหรือนะคะ คือเปลี่ยน account มาป่วนนะคะทุกคน คือซึ่งล่าสุดนะคะ คนนี้ก็เห็นว่าพอคุณครูเก่งเนี่ยออกมาโพสต์นะคะ ก็มีการออกมาเปลี่ยนโปรไฟล์จากรูปหน้าของตนเองนะคะกลายเป็นรูปปืน โอ้โห ทุกคนมันเป็นการข่มขู่หรือเปล่านะ มันน่ากลัวมากๆเลย มันไม่น่าเกิดขึ้นเลยนะคะ แล้วก็มีการออกมาแบบว่าขู่มีหลาย account ด้วยนะคะทุกคน ซึ่งเรื่องนี้นะคะหลังจากชาวเน็ตเห็นชาวเน็ตก็ได้มีการเข้ามาคอมเมนต์บอกว่า โอ้โห ถ้าเป็นเรื่องแบบนี้นะคะ ปล่อยผ่านไม่ได้นะคะ มันขนาดนั้นเลยใช่ไหมนะคะ ทุกคน คือมันถึงขั้นแบบว่าเป็นอันตรายนะคะ ไม่รู้แหละว่าป่วยไม่ป่วย แต่สิ่งที่ทำคือตอนนี้เห็นว่าครูเก่งน่ะกำลังเตรียมที่จะแจ้งความเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะว่าเป็นนักเลงคีย์บอร์ดที่ไม่มีสติปัญญามากๆเลย มันเกินไปครูเก่งบอกแบบนี้ ปล่อยไว้ไม่ได้ละครับแบบนี้นะคะ ทุกคน คือมันแบบว่าตามป่วนข่มขู่ช่องนั้นช่องนี้นะคะ คือนี่แหละน่าจะมีการแจ้งตำรวจเป็นที่เรียบร้อยนะคะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมมันจะเกิดแบบว่ามันอาจจะไม่ใช่การข่มขู่ทุกคนมันอาจจะเป็นการคิดทำจริงนะคะ เพราะว่าสมัยนี้คนมีปืนในครอบครองเนี่ยไม่ว่าจะถูกกฎหมายผิดกฎหมายเยอะแยะมากมาย แล้วสมัยนี้มันเป็นสมัยที่แบบว่า คนทำอะไรแบบไม่คิดไม่ยั้งคิดไม่มีสตินะคะ ถ้าวันใดวันหนึ่งสาวน้อยลำเพลินโชว์ไปทำการแสดงที่กทม ระหว่างที่ทางครูเก่งขึ้นทำการแสดงมันจะเกิดอะไรขึ้นคะทุกคนโอ้โหไม่อยากจะคิดเลย เอาจริงๆ คือไม่อยากจะคิดเลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ ก็ส่งกำลังใจด้วย ทางด้านคุณครูเก่งเองสำหรับสาวเนยที่ติดตามมานะคะ ก็ทราบกันดีว่าครูเก่งเนี่ยเป็นอีกหนึ่งคนที่อยู่เคียงข้างน้องฮักแพงวรัญญาภรณ์มากๆเลยนะคะสอนน้องฮักแพงว่าจะเป็นการสอนร้องสอนรำสอนเต้นและเป็นอีกหนึ่งคนที่ไม่เคยทำความเดือดร้อนให้ใครนะคะ แต่สิ่งที่เจอก็คือนี่แหละ เจอแต่ความแบบว่ามีคนมาตามว่าให้นู่นนั่นนี่นะคะ มันเกิดความเดือดร้อนนะคะ ทุกคน ซึ่งคนแบบนี้นะคะมันแบบว่ามันอันตรายนะคะ มันไม่สมควรที่จะเจอ เพราะคำว่าศิลปินนะคะมันเหมือนชีวิตแขวนอยู่บนเส้นด้าย เราไม่มีเกราะป้องกันไม่มีอะไรเลยนะคะ ถึงวันใดวันหนึ่งจะแบบว่าจะโดนทำร้ายมาเนี่ยเขาไม่ทราบนะคะ คือเป็น FC ที่ทำร้ายศิลปินเนี่ยทุกคนคือขึ้นชื่อว่าเป็น FC น้องฮักแพง แต่ออกมาข่มขู่คนที่คอยดูแล คนที่อยู่ใกล้ชิดน้องฮักแพงแบบนี้นะคะ มันก็ไม่สมควรนะคะ ควรที่จะเอาผิดให้ถึงที่สุดสาวเนยบอกเลย แล้วก็มีทางด้าน FC หลายท่านแจ้งเข้ามาในแชทสาวเนยอยู่นะคะว่าเรื่องราวแบบนี้มันเกิดขึ้นบ่อยมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการปั่นป่วนนะคะ ช่วงนี้น้องฮักแพงก็ไม่ว่าจะน้องฮักแพงหรือคนใกล้ชิดน้องฮักแพงน่ะก็เจอเยอะมากมายนะคะ อย่างล่าสุดช่อง TikTok ช่องนึงเนาะก็เห็นว่าตอนนี้ทางบอสโจยมนินทร์ก็ดำเนินการทางกฎหมายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เชื่อว่าน่าจะจับตัวได้อีกไม่นานนะคะ เห็นว่าตอนนี้ก็ปิด Account เป็น Account ส่วนตัวแล้วนะคะ ก็ลดความแสบลงนิดนึงนะคะ อาจจะแสบได้แต่แสบอยู่ในคนที่ติดตามนั่นแหละ แต่ไม่สามารถแสบอยู่ในสาธารณะได้อีกต่อไป เพราะว่าบอสโจเนี่ยเอาจริงนะคะ เห็นว่ามีการแจ้งความเอาผิดคลิปไปประมาณ 200 กว่าคลิปนะคะ ที่ได้มีการโพสต์ข้อมูลเท็จไม่ว่าจะเป็นทางด้านน้องฮักแพงเอง หรือว่าทางด้านบอสโจเอง อันนี้ก็ถือว่าฟ้ามีตาไปอีกหนึ่งเรื่อง แล้วก็เรื่องนี้นะคะ เชื่อว่าคุ้นๆหน้าอยู่เหมือนกันนะคะ ทุกคนก็เป็น FC น้องฮักแพงนั่นแหละ แต่ไม่ทราบว่าเป็น FC ที่รักน้องจริงไหมหรือเข้ามาคอมเมนต์เพียงแค่จะปักป่วนให้มันเกิดความแบบไม่สบายใจให้กับคุณครูเก่งเท่านั้นนะคะ ทุกคนยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจไว้ด้วย เชื่อว่าจะผ่านพ้นเรื่องราวแบบนี้ไปได้นะคะ แล้วก็ขอให้ตำรวจดำเนินการให้ถึงที่สุด เห็นหน้าแล้วนะคะ เห็น Facebook เห็นอะไรเรียบร้อยแล้ว เชื่อว่าจะจับตัวได้อีกไม่นานค่ะ ถ้าจะเอาจริงเนาะทุกคน วันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ